คราวนี้เรามาดูรายละเอียดของการเขียน method ที่คืนผลเป็น array ให้กับผู้เรียก method นะครับ สิ่งที่คืนกลับไปเนี่ยนะครับไม่ใช่ตัว array นะครับ แน่นอนในภายใน method เนี่ยต้องมีการอาจจะมีการสร้าง array ขึ้นมาใช่ไหมครับแต่สิ่งที่คืนกลับไปเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของ array นะเราคืนตำแหน่งของ array กลับไปเนี่ยนะครับ ผู้เรียกเนี่ยนะครับก็ต้องนำผลลัพธ์นี้ไปเก็บใส่ตัวแปร array ซึ่งตัวแปร array ก็มีหน้าที่อ้างอิง array ใช่ไหมครับพอเราเก็บตำแหน่งคืนตำแหน่งกลับไปปั๊บ ตัวแปร array นั้นก็จะอ้างอิง array ที่ method นั้นคืนผลกลับไปนั่นเอง ตัวอย่างเช่น method main ในที่นี้นะครับมีการ ใช้คำสั่งนะครับที่เรียก method ชื่อว่า random int array 4นะภาระของ method นี้นะครับก็คือ ช่วยจอง array ให้4ช่องหน่อยนะครับแบบ int แล้วก็เติมค่า random ให้ด้วย นะครับเห็นไหมฮะเห็นสังเกตการเขียนไหมครับ เราคาดแล้วว่าเขาต้องคืนอะไรครับ คืน array ของ int นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมตัว x เนี่ยครับตัว x เอาไว้อ้างอิง ที่ method random int array เนี่ยนะครับแล้วก็มีหัวอย่างเงี้ยนะครับเป็น public static นะครับรับ n มานะเพื่อระบุจำนวนช่องของ array ที่ต้องการจะจองนะครับแล้วก็จะใส่ค่าเริ่มต้นเป็นค่าสุ่มๆให้ด้วย แล้วผลที่ได้ก็คือ array ของ int นะครับเพราะฉะนั้นวิธีเขียน ประเภทของผลลัพธ์นะครับก็เขียนแบบเดียวกับที่เราเขียนประกาศตัวแปร array นั่นเอง นะครับนี่ก็คือ array ของ int เพราะสิ่งที่จะคืนมาเนี่ยนะครับก็คือตำแหน่งของ array ของ int นะครับภายในก็มีแน่นอนครับมีการจอง array ขนาด n ตัวตามที่ผู้ใช้กำหนด นะครับแล้วก็จองละ new int n นะครับแล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร d ก็หมายถึงมีตัวแปร d อยู่ในเมธอดนี้อ้างอิงไปยังตัว หน่วยความจำที่หนึ่งนะครับที่ระบบจองให้รับเป็น array พร้อมทั้งใส่ค่าศูนย์ให้เรียบร้อยหมดเลย นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าวงวนละนะ for int i เท่ากับ0นะครับจนถึงตัวสุดท้ายของ array d นะอันนี้ก็เป็นรูปแบบมาตรฐานนะครับในการประมวลผล array นะครับคือวิ่งผ่านทุกช่องแน่ๆ i บวกบวกด้วยหลังจากนั้นก็เติมค่าเข้าไปนะครับ di ก็เท่ากับ int นะครับของ0คูณด้วย math จุด random นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ปัดเศษทิ้งแล้วก็เก็บไว้ใน di นะฮะอย่างนี้ก็หมายถึงเราจะตั้งค่าเริ่มต้นให้ตั้งแต่0จนถึง99นะครับจำนวนเต็ม เรียบร้อยหมดแล้วนะสมมุติว่ารันตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับปุ๊บได้ค่านี้ นะพอได้ค่านี้เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเราก็ return d เห็นไหมฮะเขียนแค่นี้นะครับ return d d เป็นอะไรเอ่ย d เป็น array ของ int เราคืนอะไร array ของ int ใช้ได้ นะครับและที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับเขาจะคืนตำแหน่งครับ คืนตำแหน่ง คืนค่าที่อยู่ใน array d ครับซึ่งคือตำแหน่งของ array ที่เราเพิ่งสร้างนั่นเอง นะครับพอคืนไปปั๊บเนี่ยนะครับ นะสังเกตนะครับให้สังเกตอย่างนึงครับเวลาเราคืนใช่ไหมครับ เราเคยเรียนมาใช่ไหมครับว่าคืน method คืนผลคืนการทำงานกลับไปเนี่ยนะครับตัวแปรก็จะหายไปจริงไหมครับตัวแปรที่ไม่ว่าจะเป็นตัวแปร n ตรงนี้ก็หายตัวแปร d ก็หายแล้วหายหมด นะก็ไม่เป็นไร เขาหายก็หายไปนะครับที่เก็บมันหายแต่ค่ามันถูกคืนกลับมาให้ x นั่นก็หมายความว่า x ก็หันกลับมาอ้างอิง array ที่มีการจองอยู่ในหน่วยความอยู่ใน method ระหว่างการทำงาน นะครับต้องขอเน้นตรงนี้นะครับสารพัดตัวแปรทั้งหลายนะครับที่เป็นพารามิเตอร์นะครับกับตัวแปรภายใน method เนี่ย ที่เก็บมันจริงๆก็จะอยู่ในที่เคยนำเสนอไปทีนะครับก็จะอยู่ใน stack ใช่ไหมครับกองซ้อนระหว่างการเรียกนะครับซึ่งมีการซ้อนซ้อนซ้อนของข้อของตัวแปรทั้งหลายนะครับในการเรียกแต่ละครั้งแต่ละครั้ง แต่ตัว array เนี่ยนะครับจะเก็บที่อื่นครับในระบบหน่วยความจำภายใน Java นะเขาจะเก็บคนคนละที่นะครับเพราะฉะนั้นตัว array เนี่ยจะไม่หายไปนะครับ เมื่อ method เลิกทำงาน ถึงแม้เรา new ตรงนี้ นะครับ ตัว array ยังอยู่ พอเราคืนปั๊บแน่นอนครับ ก็พอดีเลยคืนมาปั๊บเก็บใส่ x x ก็เลยอ้างอิง array ตัวที่เราเพิ่งจอง ผลก็คือหลังจากนี้ไป x ก็ใช้ได้เลย นะทุกๆช่องใน array ที่คืนกลับมานะครับ แนวคิดตรงนี้นะครับมันเกิดมาจากการที่ว่าตัวแปร array เนี่ยเก็บตำแหน่ง นะฮะเก็บตำแหน่งของตัว array นะครับนั่นก็แสดงว่าตัวแปร array เนี่ยมันเปลี่ยนการอ้างอิงได้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผมบอกว่าขอ data หน่อยนะเป็น array ของ int นะครับเขียนอย่างนี้หมายถึงเรามีตัวแปร array ชื่อ data เตรียมไว้เพื่ออ้างอิงตัว array แบบ int เราบอกขอจองหน่อยนะครับ5ช่องพร้อมทั้งให้ data อ้างอิงซะปึ๊บก็ได้อย่างนี้ จองสดๆครั้งแรกก็ได้เป็นศูนย์หมด ใส่ไปสักตัวเหอะนะครับใส่ช่องที่ index 2นะครับมีค่า9ใส่เรียบร้อย นะครับ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเราเปลี่ยนเฉยเลยนะครับเราบอกว่า data เท่ากับ new int 4นะ data ก็เปลี่ยนไปอ้างอิงตัวอื่นแทนเห็นไหมครับ แล้วเจ้าตัวนี้แหละครับ ไม่มีใครอ้างอิงเลย นะตัว array ที่ไม่มีใครอ้างอิงเลยเนี่ยนะครับก็ย่อมไม่มีใครเข้าไปใช้ข้อมูลภายในได้ ใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีใครใช้ข้อมูลภายในได้เนี่ยนะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นขยะครับ นะนี่คือภาษาใน Java นะครับแล้วก็ในระบบ ภาษาโปรแกรมอื่นๆด้วยนะครับ Memory ส่วนไหนที่หน่วยความจำส่วนไหนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น garbage นะเป็นขยะ ระบบนะถ้าทราบว่าตรงไหนเป็นขยะเนี่ยนะครับก็จะเก็บกลับไปใช้ในอนาคต เมื่อยามจำเป็น นะครับเพราะเมื่อไหร่มีการขอจอง array ใหม่นะครับเขาพบว่าเนื้อที่นี้ไม่ได้ใช้นี่ก็ Recycle เอาไปใช้ใหม่นะครับความจริงไม่ใช่ recycle นะครับ reuse นะเอาไปใช้ใหม่เลย นะครับก็เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวแปร array เปลี่ยนการอ้างอิงได้นะครับไม่มีปัญหา นะครับแล้วก็ array ใดที่ไม่มีใครอ้างอิงแล้วเนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นขยะ นะครับ เพื่อให้เข้าใจแนวคิดนะครับของการเขียน method ที่คืนผลเป็น array นะครับ ก็จะนำเสนอ การเขียน method 3 ตัวนี้ครับ รายละเอียดของแต่ละตัวก็จะได้นำเสนอกันต่อไปครับ ก็มาดูเป็นตัวอย่างครับ เราก็เริ่มด้วยผมขอเริ่มด้วย method อย่างเช่น method อย่างเช่นสมมติมีความต้องการนะครับว่า เรามี array หนึ่งนะครับชื่อ a แบบนี้นะ ถ้าเราอยากจะได้อีก array หนึ่งชื่อ b นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ array ของ a เลย นะครับเราก็เขียนอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่การเขียนแบบนี้เนี่ยจะหมายความว่า b และ a เนี่ยอ้างอิง ตัว array เดียวกัน นะครับแต่ถ้าเราต้องการอยากจะให้มันอ้างอิงคนละตัว นะเป็นคนละชุดเลยนะครับนะเราอาจจะไปขอเรียกใช้บริการที่เราจะเขียนต่อไปนี้ครับอย่างเช่น clone int นะครับที่เราจะขอเขียนต่อไปนี้นะครับ public static นะครับ clone int นะแล้วก็รับ a เข้ามานะรับ d เข้ามาก็แล้วกันนะครับ อย่างนี้ครับนะเมธอดนี้นะครับ ก็จะรับ array หนึ่งเข้ามาแล้วข้างในก็จะผลิต array ที่เหมือนกับ array ที่ตัวเองรับนะครับแล้วก็คืนกลับไปเป็น array เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นที่ตรงที่ว่าคืนอะไรเนี่ยอันนี้ก็คือคืน array ของ int กลับไป อันนี้ก็ภายในก็คงทำตามขั้นตอนที่ควรจะเป็นนะครับก็คือ1ก็จอง array ก่อน นะแล้วก็จอง array ผลลัพธ์ นะครับให้มีค่า มีขนาดเท่ากับ array ที่เรารับเข้ามานะแต่เป็นการจอง array คนละตัวละนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย d อ้างอิง array ไหนเนี่ยนะครับตอนนี้ t ก็จะอ้างอิงคนละ array นะเพราะเราจองใหม่ นะครับพอจองเสร็จปั๊บเราก็เริ่ม ทำสำเนาข้อมูลนะตั้งแต่ ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายเลยของ array นะครับก็คือหยิบตัวที่ di ไปเก็บไว้ใน ti เห็นไหมฮะ di เก็บ ti di เก็บ ti นะครับตั้งแต่ตัว0 index 0ไปถึง index ท้ายสุด ทำเสร็จก็คืนผลกลับไปนะแต่สังเกตนะครับคืนผลแล้วคืน ตัวค่าของตัวอ้างอิง array นะที่เก็บผลลัพธ์นะคือ คืนตัวอ้างอิง array t เนี่ยคืนกลับไปนะครับพอคืนในปั๊บนะครับเขาก็จะเอาไปเก็บไว้ที่ ตัวอ้างอิงใหม่ นะคือ array b นะครับเพราะฉะนั้น array ที่เราสร้างไว้ตรงนี้ ในที่สุดแล้วเนี่ยตัวอ้างอิง array b เนี่ยครับก็จะมาอ้างอิงมัน นะครับพอ array มีคนอ้างอิงอยู่เขาก็ใช้ได้เลยแล้วก็ยังอยู่ในหน่วยความจำต่อไป ก็ให้สังเกตนะครับเราจะไม่เขียนอะไรทำนองนี้คือ array อะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับใน Java ไม่มีนะครับนะแต่ถ้าเกิดเราเขียนอย่างนี้นะอย่างนี้หมายถึงว่าคืนโทษทีนะสมมติเราเขียนอย่างนี้นะฮะอย่างนี้หมายถึงคืนเฉพาะตัวเฉพาะตัวนะครับนี่ไม่ใช่คืน array นะอย่างนี้ไม่ใช่นะแต่อย่างนี้โปรแกรมก็แปลไม่ผ่านนะครับเพราะตรงนี้ตัว t ตัวที่8นี่มันหมายถึงตัว int เฉยๆนะครับไม่ได้หมายถึง array ของ int นะครับเพราะในที่นี้เนี่ยเราก็ต้องคืนเป็นค่าของตัวอ้างอิง array ครับนะเพื่อกลับไปให้ตัวอื่นอ้างอิงต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เห็นตัวอย่างของการประมวลผล array นะซึ่งเจอบ่อยเลยมากเลยนะครับไอ้การใช้ for loop เนี่ย นะรูปแบบนี้เจอบ่อยมาก นะครับเริ่มที่ index 0นะครับไปจบเอาตัวสุดท้ายนะครับแล้ว i บวกบวกอย่างเงี้ย นะจะเขียนบ่อยมากเลยที่เกี่ยวกับ array นะครับเราก็ได้เจอมาหลายตัวอย่างที่เป็นอย่างนี้นะครับและนี่ก็เป็นอันหนึ่ง นะเพราะงั้นผลจากตรงนี้ไปปั๊บเนี่ยเราก็จะ ได้ array ใหม่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ มีค่าทั้งขนาดและข้อมูลภายในนะครับเหมือน array A เลยที่เราส่งไป ผมขอเสริมบริการ2อันที่เราเคยเขียนมาก่อนหน้านี้นะครับคือการ พิมพ์นะการแสดงนะครับแสดง array D นะกับ การเปรียบเทียบนะครับว่า array 2ตัวที่รับเข้ามาเนี่ยนะครับมีขนาดและ ข้อมูลในแต่ละช่องเนี่ยนะครับที่ตรงกันเท่ากันหมดเลยนะเพื่อเราจะได้มาตรวจสอบ ไอ้เจ้าสิ่งที่เราโคลนมาตรงนี้นะครับนะก็ลองดูนะครับพอเราสั่งโคลนปั๊บเนี่ยนะเราก็อาจจะขอพิมพ์ออกมาดูก่อนนะครับนะพิมพ์ A มาดูพิมพ์ B มาดูก็แล้วกันนะเพราะ A เรารู้แล้วนะครับแล้วก็ ขอ แสดง ผลการเปรียบเทียบ นะครับของ A กับ B นะลอง สั่ง F5 แล้วนะครับ ปึ๊บนะเห็นไหมก็จะได้ 1 3 4 5 6 0 1 3 4 5 6 0 เหมือนกันนะครับแล้วก็จริงนะก็คือมันเท่ากันจริงนะครับแต่ตรงนี้ถ้าเกิดเราถ้าผมไปเปลี่ยนนะ A3 A2 ก็แล้วกันนะครับเป็น 99นะเปลี่ยน B2 นะครับเป็น 89ลบ9แบบนี้นะครับนะแล้วสั่ง print นะ print A ตามด้วย print B นะครับก็ไม่น่าจะกระเทือนกันเพราะเป็นคนละ array กันแล้ว สั่ง F5 นะครับก็จะเห็นนะครับนะฮะ A นะครับก็จะถูกเปลี่ยนเป็น99ดังที่เราเขียนไปตรงนี้ส่วน B ก็ถูกเปลี่ยนเป็น-9เพราะเป็นคนละ array นะครับซึ่งไม่เหมือนกับเราเขียนอย่างนี้ นะถ้าผมเขียนอย่างนี้นะครับ A เฉยๆนะอย่างนี้ทั้ง A ทั้ง B จะอ้างอิง array เดียวกันนะครับ print B เนี่ยก็จะเหมือนกับ A แน่นอนนะครับ equal ไหมก็จะเท่ากันจริงครับนะเพราะมัน array เหมือนกันนะแต่ถ้าเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยจะพบว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ print A กับ print B เนี่ยตรงช่อง2ก็จะเป็น-9ครับเพราะเป็นค่าล่าสุดที่เราใส่เข้าไป เห็นไหมครับนะก็1 3 1 3 4 5 6 0เหมือนกันแล้วก็เปรียบเทียบแล้วเท่ากันจริงนะครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะ print A หรือ print B ก็จะได้เลข-9เหมือนกันเพราะความจริงคือ array ตัวเดียวกันนั่นเองนะครับการเขียน A2 กับ B2 คือช่องเดียวกันสำหรับกรณีที่เราเขียนอย่างนี้ นะครับแต่ในกรณีที่เราไปเรียกใช้ method clone array ที่เราเพิ่งเขียนนะครับเขาจะคืน array ใหม่กลับมานะที่มีค่าเท่ากัน นะครับ ต้องขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่าการสร้าง copy นะครับการทำสำเนานะหรือเรียกการโคลนเนี่ยตัว array เนี่ยนะครับก็ในบริการของ Java เนี่ยนะครับเขาก็มีของเขาอยู่แล้วนะโดยเราไม่ต้องเรียกโคลนแบบนี้นะครับแต่ที่เขียนให้ดูเนี่ยนะเพื่อให้เข้าใจถึงขั้นตอนการทำงานเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ลักษณะของการคืนผล นะที่เป็น array นะครับถ้าเราสนใจที่อยากจะโคลน array นะครับนะก็สามารถที่จะเขียนงี้ได้เลยครับ a จุดโคลนนะอันนี้จะยุ่งหน่อยครับนะอาจจะงงๆว่าทำไมต้องเขียนอย่างนี้ด้วยนะครับและยังต้องวงเล็บ r in array แบบนี้ด้วยนะครับนะลองสั่งทำงานดูนะ ก็จะได้ผลเหมือนกันนะครับก็จะได้ array นะที่ถูก copy มา1ชุดเลยเหมือนกันเปียบ นะ equal ก็เป็นจริงนะแล้วคนละชุดจริงๆนะครับคนละชุดกันเลย นะแต่ข้อดีของอันนี้เนี่ยนะครับก็คือเขาใช้กับ array ทุกประเภทนะครับนะคือเราใช้ clone int ตรงนี้ผมต้องเขียนว่า clone แบบ int นะเพราะเขาจะรับแบบ int เท่านั้นนะถ้าเราส่งเป็น double ไปเนี่ยนะครับเขาจะไม่รู้จักครับ นะส่งเป็น double ไปเนี่ยนะแล้วมาเรียก clone int เนี่ยมันย่อมไม่ได้อยู่แล้วฮะเพราะมันคนละแบบกัน นะครับคนละแบบกันนะอย่างนี้แปลก็ต้องไม่ผ่าน นะครับ นะต้องอย่าลืมนะครับเราส่ง array ของ double ไปเป็น array ของ int อย่างเงี้ยไม่ได้ นะเขาไม่ยอม นะครับ ในขณะที่ถ้าใช้บริการของ Java เองนะครับนะที่เขียน a จุด clone อย่างเงี้ยอย่างนี้จะได้นะแต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนเป็น double นะ ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น double ถ้าตรงนี้เป็น double นะตัวรับก็ต้อง double ด้วย นะครับนะอย่างนี้ก็ตามๆมานะครับแต่ตรงนี้เรายังไม่เคยพูดมาก่อนนะก็พูดคร่าวๆตอนนี้ก็แล้วกันนะว่ามันทำได้นะในการที่อยากจะได้ชุด array ใหม่ที่มีค่าเหมือน array ที่เราต้องการนะเขาเขียนชื่อ array นะตามด้วยจุดโคลนได้เลยนะครับแต่ข้างหน้าก็ต้องวงเล็บประเภทเดียวกับที่ตัวแปร array ได้กำหนดเอาไว้แบบนั้นนะครับก็จะค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหน่อย นะครับ เอาละครับต่อมา ก็จะขอเขียน method อื่นเพิ่มเติม นะถ้าเป็น method ที่คืน array เหมือนกัน นะครับและตามปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมติผมจอง array array หนึ่งนะครับชื่อ a อย่างเงี้ยนะครับแล้วมีค่า1 2 3 4อย่างเงี้ย นะ ถ้าเกิดอยู่ดีๆนะครับอยากจะให้ array ให้ a เนี่ยนะครับไปขยายใหม่นะอยากได้ array แบบนี้ครับนะเป็น1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีค่า เพิ่มมาอีกสัก2เท่านะมีจำนวนช่องเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งนะจากเดิมที่มี4นะก็เพิ่มเป็น8นะจะทำอย่างไร นะในที่นี้ ก็จะเขียนเป็นบริการครับนะชื่อว่า double capacity A แบบนี้นะครับ นะอันนี้ก็คือเรารับ array A เข้าไป นะผลที่คืนกลับมานะครับจะเป็น array ใหม่นะจะเขียนนี้ก็ได้นะครับ จะเป็น array ใหม่ นะที่มีขนาดเป็น2เท่า นะของ array A นะครับแล้วมีค่าเริ่มต้นเหมือนกับ array A ความจริงแนวคิดก็จะคล้ายๆกับ clone in นะครับ นะคล้ายๆกัน นะเพียงว่างวดนี้เนี่ยเราไม่ได้จองจำนวนช่องให้มันเท่ากันเท่านั้นเอง นะครับเราก็เขียน double capacity นะรับ d เข้ามาแล้วคืนกลับไปนะแต่งวดนี้เวลาเราจองเราก็จอง2เท่า นะฮะ2เท่าของ array ที่เรารับเข้ามานะครับแล้วเวลาก๊อปเราก็ก๊อปเฉพาะ ทุกๆช่องใน array d เท่านั้นนะส่วนที่เหลือก็เป็น0ไป นะก็จบ นะครับแต่ด้วยเทคนิคเนี้ยมันทำให้บางทีเนี่ยเรารู้สึกว่านะครับผม print นะครับ print A นะแล้วก็ print B นะครับ ลองสั่งทำงานนะครับ เห็นไหมครับนะ A ก็เหมือนเดิมนะก็1 2 4นะครับนะส่วน B ก็1 2 4 0 0 0นะแต่เพียงว่าถ้าเราทำอย่างนี้ครับแทนที่เราจะไปเก็บไว้ในตัวแปรใหม่นะเราเก็บกลับมาที่ตัวแปรเดิมแบบนี้ นะครับคือส่ง A ไปคืน array กลับมานะครับเราก็มาอ้างอิงด้วย array อ้างอิงตัวเดิมที่เราส่งเข้าไป นะด้วยลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับว่า array A ที่เราสร้างไว้ในตอนต้นเนี่ยนะครับนะ array A ที่ A อ้างอิงอยู่เนี่ยนะครับเขาขยายขนาดเพิ่มมาอีกเท่าหนึ่ง ตอนนี้เราจะมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับใน run นะครับ การคืนผลด้วยที่เป็น array นะอาจจะมีที่ใช้ อีกหลายสถานการณ์นะครับสถานการณ์หนึ่งก็คือ ในกรณีที่เราอยากจะคืน ข้อมูลมากกว่า1ตัวครับนะปกติเราคืน int ขึ้นมาอย่างเงี้ย นะคืน int นะหรือไม่ก็คืน double นะครับคืน string พวกนี้เป็นตัวเดียวเท่านั้นนะครับนะแต่ถ้าต้องการคืนหลายตัว เราก็อาจจะเอาหลายๆตัวเนี่ยนะมาใส่ลงไปใน array นะแต่หลายตัวเหล่านี้ต้องมีค่าเหมือนกันนะครับเป็นประเภทข้อมูลเดียวกันนะครับเป็น double ทั้ง double เหมือนกัน int ก็ int เหมือนกัน string ก็ string เหมือนกันนะครับเราก็เพียงแต่สร้าง array ของ int หรือว่า array ของ double หรือ array ของ string มารองรับ นะผลลัพธ์หลายๆตัวเหล่านั้นแล้วก็คืนกลับไปเป็น array ให้กับผู้เรียก นะตัวอย่างเช่น นะครับอาจจะคงจำได้ว่าเราเคยเขียน การคำนวณ quadratic root นะของสมการกำลังสองนะครับที่คือสมการ a x กำลังสองบวก bx นะครับบวก c นะซึ่งเราจะหาราก นะซึ่งจะมี2ตัวของสมการกำลังสองนะครับอันนี้จะเป็นสมการ ax กำลังสองบวก bx นะครับบวก c เท่ากับ0นะซึ่งรากของมันก็คือลบ b บวก square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a กับลบ b ลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a นะครับมันจะมีรากอยู่2ตัว นะ มันก็จะมีกรณีพิเศษนะกรณีที่อาจจะมีรากซ้ำเหมือนกันอะไรก็แล้วแต่นะแต่โดยทั่วไปก็มีรากอยู่2ตัวนะครับนะโดยเฉพาะกรณีที่ a ไม่ใช่0เนี่ยนะครับนะ ตอนนี้เราจะคืนกลับไปนะครับ2ตัว นะวิธีก็ง่ายๆอย่างนี้ครับก็ขอคืนเป็น array ของ double นะครับแล้วเราก็จอง array ของ double ไปเลยนะนี่คือ r เป็นผลลัพธ์นะครับเป็นรากนะเราก็จองไว้2ตัวสิครับแบบนี้2ช่อง นะแล้วก็เริ่มคำนวณเลยครับนะคำนวณค่า t ก่อนนะก็เป็น math จุด sqrt ของ b กำลังสองลบนะ4คูณ a คูณ c นะครับอันนี้เป็น square root ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ารากตัวแรกนะก็เท่ากับลบ b บวกกับ t ใช่ไหมซึ่งก็คือไอ้เจ้า square root ของ b กำลังสองลบ 4ac นะแล้วทั้งหมด นะส่วนด้วย นะ2คูณ a อันนี้คือรากตัวแรกนะแล้วรากตัวที่2ก็ทำในทำนองเดียวกัน นะครับแต่เป็นลบ t นะทำเสร็จปั๊บนะครับเราก็คืน r กลับไปเป็นผลลัพธ์ เห็นไหมครับเราคืน array ตัวเดียวแต่ภายในมี2ช่องผู้รับก็ต้องรู้จักที่จะ เอาอะไรมารองนะ เราก็ทดลองนะเรียกเลยนะครับแต่ก็อย่าลืมเตรียมผลลัพธ์ที่เป็น x ที่เป็นเตรียมผลลัพธ์ที่เป็น array ของ double นะครับแล้วก็เรียก quadratic root นะครับ ส่งสมการ x กำลังสองลบ x ลบ6ก็แล้วกัน x กำลังสองลบ x ลบ6นะครับเท่ากับ0นะ x กำลังสอง x กำลังสองก็มีสมมติเป็น1นะครับลบ x นะครับแล้วก็ลบ6นะเท่ากับ0นะซึ่งอันนี้ก็น่าจะได้รากเป็น x ลบ3คูณ x ลบ2ใช่ไหมครับรากก็เป็น3กับลบ2นะครับเราก็แสดงผลออกมานะดูว่าใช้ได้ไหม นะครับ x 0ครับกับอีกตัวหนึ่ง x 1นะครับสั่งทำงานนะครับ นะก็ได้3กับลบ2ตามที่คาดหวังไว้แต่นี่ก็เท่ตรงที่ว่า เราคืนกลับมา ค่าหนึ่งนะแต่ค่านั้นน่ะ เนื่องจากเป็น array เราก็สามารถซ่อนค่าได้อีก2ค่า นะครับก็คือการรวบรวมผล นะที่อยากจะคืนหลายๆตัวที่ต้องเป็นประเภทเดียวกันนะครับใส่ลงไปเป็น array แล้วคืนทั้ง array กลับมานะครับนี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งของการคืนผลลัพธ์นะที่ใช้ array เป็นเครื่องมือ